กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้นายเบิร์ดพาหลงก็สิพาสุคนมาเล่นน้ำ นี่ก็คือเมืองบังบด ที่เฮาเอิ้นว่าเมืองบังบดก็ญ้อนว่ามันมีแต่หมอกมีแต่ควัน เอ๊อะ จุก ที่เห็นมาเล่นน้ำแบบนี้ก็บ่แม่นหยังดอกครับ มันฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนกะด้อกะเดี้ย ฮ้อนขนาด ฮ้อนยังบ่พอยังมามีควันอีก สิไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้นี่ แว่นตานี่บ่ได้ใส่กันน้ำเด้อครับ ใส่กันควัน อันที่เห็นอยู่นี่เขาก็เอิ้นว่าท่าแมงกำเบี้ยตายน้ำนะครับ ที่มันตายน้ำก็ญ้อนว่าบินขึ้นฟ้าบ่ได้จักเทื่อ ป๋อมแป๋มป๋อมแป๋มอยู่นี่ล่ะ มื้อนี้เฮาก็ว่ายน้ำนี่ ท่าแมงกำเบี้ยท่าเดียวนี่ก็ไปแล้ว 1 กิโล แล้วก็ต่อด้วยท่ากบ 500 เมตร นี่ป๋อมแป๋มป๋อมแป๋มป๋อมแป๋มไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเบิ่งมามันก็คือเขียดเบิดแฮงว่ายเข้าฝั่งนี่ล่ะ หมู่เจ้าว่าคือกันบ่นี่ จบจากกบแล้วก็ต่อด้วยฟรีสไตล์อีก 500 เมตร สรุปมื้อนี้กะว่ายไปทั้งหมด 2 กิโล หรือว่า 2,000 เมตร ในการเล่นน้ำมื้อนี้ เฮาก็ว่ายป๋อมแป๋มป๋อมแป๋มไปเรื่อยๆ ว่ายไปแหน่พักไปแหน่ก็ว่ากันไป เอาละ มื้อนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ เฮาสิพาทุกคนไปเฮ็ดหยังเทื่อต่อไป ไว้พ้อกันใหม่เด้อครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ